ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัว ข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัว ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถ นำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อ ทั้งทางโลก และทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้ เป็นต้นไป ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัว ข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัว ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถ นำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อ ทั้งทางโลก และทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้ เป็นต้นไป ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้เป็นต้นไป ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้เป็นต้นไป ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัว ข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัว ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถ นำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อ ทั้งทางโลก และทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้ เป็นต้นไป ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัว ข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัว ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถ นำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อ ทั้งทางโลก และทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้ เป็นต้นไป ทรัพย์ใดสมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมาสานต่อทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัวข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ต่อทุกดวงจิต ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้เป็นต้นไป